สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนหัวข้อการแก้อสมการในรูปค่าสัมบูรณ์กันนะคะ
ก็คือการทำอสมการไม่ให้อยู่ในรูปค่าสัมบูรณ์ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ดัง 4 ข้อนี้นะคะ หรือถ้าไม่ใช้ 4 ข้อนี้อาจจะใช้วิธียกกำลังสองสองข้างก็ได้นะคะ
ข้อ 1 ค่าสัมบูรณ์ของ x มากกว่า 7 เราจะใช้สูตรข้อ 3 จะได้ x น้อยกว่าที่เป็นค่าลบคือลบ 7 หรือ x มากกว่าที่เป็นค่าบวกคือ 7 ก็เสร็จแล้วอันนี้คือเซตคำตอบก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่าลบ 7 หรือ x มากกว่า 7 นั่นเอง ข้อ 2 ค่าสัมบูรณ์ของ x บวก 1 น้อยกว่า 9 อันนี้จะใช้สูตรข้อ 1 ข้อ 1 ก็คือ x บวก 1 มากกว่าที่เป็นค่าลบก็คือมากกว่าลบ 9 แต่น้อยกว่า 9 จากนั้นให้ตรงกลางเหลือ x ตัวเดียว เราก็ย้าย 1 ออกสองข้างก็จะเป็น x น้อยกว่า 9 บวกเป็นลบ 1 มากกว่าฝั่งนี้ลบ 9 บวก 1 เป็นลบ 1 จะได้ x น้อยกว่า 9 ลบ 1 เหลือ 8 มากกว่าอันนี้ลบ 9 ลบ 1 เป็นลบ 10 ก็จะได้ x มากกว่าลบ 10 แต่น้อยกว่า 8 ตอบเป็นเซตก็จะได้เซตของ x โดยที่ x มากกว่าลบ 10 แต่น้อยกว่า 8 ข้อ 3 ค่าสัมบูรณ์ของ 2x บวก 4 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ใช้สูตรข้อ 4 จะได้ 2x บวก 4 น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 5 หรือ 2x บวก 4 มากกว่าหรือเท่ากับ 5 มาแก้ฝั่งนี้ก่อน 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 5 เอาบวก 4 มาฝั่งนี้เป็นลบ 4 จะได้ 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 5 กับลบ 4 เป็นลบ 9 2 คูณเอามาฝั่งนี้เป็นหารก็เป็นลบ 9 ส่วนด้วย 2 ฝั่งนี้ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ 5 บวก 4 เอามาฝั่งนี้เป็นลบ 2x มากกว่าหรือเท่ากับ 5 ลบ 4 เหลือ 1 x มากกว่าหรือเท่ากับ 2 คูณมาฝั่งนี้เป็นหารเศษ1 ส่วน 2 จะได้ตอบเป็นเซตของ x โดยที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ 9 ส่วน 2 หรือ x มากกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน 2 ข้อ 4 ค่าสัมบูรณ์ของ 4x บวก 3 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 ใช้สูตรข้อ 2 จะได้ 4x บวก 3 มากกว่าหรือเท่ากับลบ 4แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4เราจะย้าย 3 ออกมาก่อน ตรงกลางเหลือเป็น 4x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 ลบบวก 3 ย้ายมาเป็นลบ 3 ฝั่งนี้ก็มีอยู่แล้วลบ 4 บวก 3 ย้ายมาเป็นลบ 3 4x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 4 ลบ 3 เหลือ 1 มากกว่าหรือเท่ากับลบ 4 ลบ 3 เป็นลบ 7 จากนั้นก็ย้าย 4 ออกจาก x จากคูณเป็นหารก็ x น้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน 4 มากกว่าหรือเท่ากับอันนี้ลบ 7 ก็ส่วนด้วย 4 ก็จะได้คำตอบเป็นเซตของ x โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ7ส่วน 4 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับเศษ1ส่วน 4 ข้อ 5 ค่าสัมบูรณ์ของ 2x ลบ 3 มากกว่า ค่าสัมบูรณ์ของ x บวก 1 ข้อนี้เราจะมาลองใช้ยกกำลังสองสองข้าง ก็จะได้ 2x ลบ 3 ทั้งหมดกำลังสองมากกว่า x บวก 1 ทั้งหมดกำลังสองเราจะใช้สูตรหน้ากำลังสองบวกลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง วงเล็บนี้ได้หน้าคือ 2x หลังคือ 3 หน้ากำลังสอง ก็2 2ก็เป็น 4x กำลังสอง ถึงหมายเป็นลบก็ลบเอา2ไปคูณหลังคูณหน้า2คูณ3เป็น6 6คูณ2ได้ 12x บวกหลังกำลังสองหลังคือ3 3 3เป็น9มากกว่า วงเล็บนี้หน้าคือ x หลังคือ1หน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองเครื่องหมายเป็นบวกก็บวก เอา2ไปคูณหลังคูณหน้า2คูณ1เป็น2คูณ x ก็คือ 2x บวกด้วยหลังกำลังสองหลังคือ1 1กำลังสองได้1พอได้ตรงนี้เสร็จ ย้ายมาอยู่ฝั่งซ้ายให้หมดให้ด้านขวาเป็น0จะได้ 4x กำลังสองตามด้วย ลบ 1x กำลังสองเอากำลังสองไว้ติดกัน ลบ 12x ตามด้วยบวก 2x เอามาฝั่งนี้เป็นลบ 2x แล้วก็บวก 9 บวก 1 ฝั่งนี้ย้ายมาเป็นลบ 1 มากกว่า 0ก็ ตัวแปรเหมือนกันกำลังเท่ากันจับสัมประสิทธิ์ลบกัน4ลบ1เหลือ 3x กำลังสอง อันนี้สัมประสิทธิ์บวกลบกันลบ12กับลบ2เป็นลบ 14x บวก9กับลบ1เหลือบวก8มากกว่า0เป็นพหุนามกำลังสองแยกตัวประกอบ สองวงเล็บคูณกันมากกว่า0 3x กำลังสองก็จะเป็น 3x คูณกับ 1x 8มี1กับ8กับ2 4เอา2 4 เช็คใกล้คูณใกล้2คูณ x ได้ 2x ไกลคูณไกล3 4 12x 12 กับ 2 มีโอกาสได้เท่ากับพจน์กลางคือลบ14เมื่อหน้า2เป็นลบหน้า12ก็เป็นลบ ได้ลบ14เท่ากับพจน์กลางลบคูณลบเป็นบวกตรงกับพจน์สุดท้ายเพราะฉะนั้นหน้า2เป็นลบหน้า4เป็นลบ พอแยกตัวประกอบได้เราจะได้ ค่าวิกฤตมาเขียนบนเส้นจำนวน วงเล็บแรกลบ2เป็นบวก2คูณเป็นหารเป็น2ส่วน3วงเล็บที่2 x ลบ4ก็เป็นบวก4จากนั้นมาเขียน บนเส้นจำนวน ตัวที่น้อยอยู่ด้านซ้ายคือ2ส่วน3ตัวที่มากอยู่ด้านขวาคือ4ใส่บวก ลบ บวก จะตอบให้ดูที่เครื่องหมายอสมการขั้นสุดท้ายก็คือมากกว่า0มากกว่า0คือช่วงบวกก็คือ ช่วงนี้มากกว่าลบ4มันไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเป็นวงกลมแบบโป่งก็คือไม่รวม4กับน้อยกว่า2ส่วน3ไม่รวม2ส่วน3เป็นวงกลมแบบโปร่ง เขียนแบบช่วงก็จะได้เป็นเปิดลบ infinity 2ส่วน3เปิด union กับเปิด4ไปจนถึง infinity
นี้ไปแล้วนะคะ
ตะวันลับตา
สวัสดีค่ะ
ท้องฟ้าก็ทาสีดำ
ก็ทาสีดำ และสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ
และสิ่งที่ คิดถึงเธอ
ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ
ใจฉันเหมือนนกคอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ
อยากบินไปบ้านเธอ
อยากบินไปบ้านเธอ